สวัสดีค่ะพี่ป้าน้าอาวันนี้จะพามาเที่ยวสวนลูกแพรนะคะ ที่สวนนี้ลูกแพรกำลังออกลูก เต็มเลยค่ะ ตอนนี้ชาวสวนและเกษตรกรก็จะเก็บเกี่ยวลูกแพรนะคะ เพื่อไปส่งยังพ่อค้าคนกลางนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บลูกแพรด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะหาลูกที่ มาดูลูกนี้ค่ะ แต่ถ้าจะให้อร่อยค่ะต้องให้เหลืองเหลืองกว่านี้นะคะ This can take
Take.
เยอะมากๆเลยค่ะที่สวนนี้ Bebeğim dit içine ilaç mı?
Evet, for
For
böcek.
Böcekler. ตัวนี้จะเป็นกันแมลงนะคะ กันแมลงค่ะ นู่นตรงด้านนู้นก็จะมีอีกนะคะ ลักษณะผลเขาจะคล้ายแอปเปิลนะคะ เนื้อด้านในเขาก็จะคล้ายแอปเปิลค่ะ ชิมแม่ เรามาชิมกันดูค่ะ เหมือนมันยังไม่สุกเต็มที่ค่ะ แต่เนื้อเขาข้างในเขาจะคล้ายๆกับแอปเปิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกแพรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นู่น เรามาเก็บแอปเปิลกันค่ะวันนี้ ลูกโตโต อันนี้เป็น ลูกแพรสีเขียว ดูขนาดความเล็กใหญ่
ลูกแพรที่เราปอกเปลือกแล้วนะคะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่อบเชยหรือชินนามอนนะคะ
ลูกแพรเชื่อมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หวานมากหวานน้อยตามความต้องการเลยนะคะ